สรุปตรงนี้ก่อน ชีวิต ก็คือสังขารที่ปรุงแต่งกันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็เป็นไปตามวิบากมีกรรมมีวิบากไปสั่งสม จนกระทั่งคุณจะมีปัญญา รู้จักการสั่งสมและรู้จักการหยุดสั่งสม เรียกว่าความสงบ การหยุดสั่งสมเรียกว่าความสงบ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในปัญญาแปด ข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม ข้อหนึ่งต้องพบพระพุทธเจ้าต้องได้ความรู้โลกุตระในจากพระพุทธเจ้าหรือ สัตบุรุษหรือ ผู้อยู่ในฐานะครูที่มีสัมมาทิฏฐิจริง มันจึงจะได้ความจริงที่ถูกต้องไง เมื่อได้แล้วคุณจะไปได้เลยคุณจะต้องไม่พบพระพุทธเจ้าอีกไม่พบพระสัตบุรุษอีกไม่พบ ครู อีก ไม่มีวันน่ะ คุณต้องเข้ามาพบอีกถามบ่อยๆข้อสอง ข้อสอง ต้องเข้ามาพบอีกคุยถามถึงความรู้ที่รอบมากขึ้นขึ้นมากขึ้นให้บริบูรณ์ พบสัตบุรุษให้บริบูรณ์ฟังสัทธรรมให้บริบูรณ์จึงจะเกิดศรัทธาที่บริบูรณ์ บริบูรณ์นี่มันบังคับเลยว่าคุณจะต้องพบแล้วพบอีกต้องให้ครบนะ ให้เต็มเต็มเต็มมากที่สุดเท่าไหร่ที่จะเต็มได้อะ บริบูรณ์ก็แปลว่าเต็มรอบอะ เพราะฉะนั้นข้อสองนี่เป็นตัวขยายความเท่ากับบังคับ ให้คุณอย่าไปทำประมาทอย่าไปทำเป็นอวดดีอย่าไปทำให้ว่ารู้แล้ว แค่นี้รู้แล้วไม่ต้องไปพบอีกหรอก <laughs> คนนั้น ประมาทนะ ประมาทนี่เป็น สุริยปยานข้อที่หก ประมาท ต้องไม่ประมาทจึงจะเป็น ผู้มีสุริยปยานผู้ไม่มีสุริยปยานก็มีตัวประมาทก็คืออุปกิเลสตัวสุดท้ายเลย จบเฮคนนี้ประมาทตัวเดียวนี่จบเฮเลย อ่า มันต้องเข้าไปถามจนกระทั่งรู้จากโลกุตระโลกิยะ พอคุณรู้โลกุตระโลกิยะ ท่านสรุปเอาไว้ในปัญญาแปดเนี่ย ข้อที่สามรู้โลกุตระรู้โลกิยะคุณจึงจะรู้ความสงบสองอย่าง ความสงบอย่างโลกิยะ จะนั่งสะกดจิตเอาหรือสงบพักยกสงบอะไรต่ออะไรเยอะแยะ ยุติกันชั่วคราว เดี๋ยวลุกกันมาสบตากันซัดกันใหม่อะไรแล้วแต่ มันจะสงบอย่างบริบูรณ์สงบอย่างสมบูรณ์สงบอย่างดับต้นเหตุ นั่นเป็นความสงบที่ดับตัวกิเลสต้นเหตุ ตัวการ เป็นตัวการอย่างสำคัญได้ กับกดข่มไว้ หรือว่าทำลืมลืม หรือว่าอะไรกลบเกลื่อนไปซะ อ่าอันนี้ไม่รู้ปล่อยอันใหม่เอาอันใหม่ไปเอาอันใหม่ไปเรื่อยๆกลบเกลื่อนไปวนเป็นงูกินหางยาวขึ้นไปเรื่อยๆวนออกไปเรื่อยๆออกไปเรื่อยๆออกนอกโลกไป จนกระทั่งพวก Star Wars หรือพวก อะไรนะ ของ เจ เค โรลลิงอะ
อ๋อ แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์ไปกันใหญ่เลย อ่า The Ring The Ring อะไรพวกเนี้ย
Lord of the Ring
ฮะ
Lord
Lord of the Ring อะ อะไรพวกเนี้ย
Lord
ไปกันใหญ่นะมันก็ฟุ้งซ่านคิดปรุงแต่งอะไรไปยังไงก็ได้นี่ มันเป็นนิรมานกาย กายสามเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็ไม่รู้อะ มีเหรออย่าง Star Wars นี่ดูที่สัตว์นอกโลกหน้าตาอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะ ใครไปรับรองว่ามันจริงอ่ะ อ่าแล้วก็ฉลาดอย่างง้นฉลาดอย่างนี้เก่งอย่างง้นเก่งอย่างนี้อะไรอีกโอ้โหสารพัด อย่าง Star Wars ก็แบบหนึ่ง อ่าอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ก็อีกอย่างหนึ่งประเภทที่ magic ไปคนละอย่าง วิเศษก็ไปคนละอย่างเก่งพิสดารไปคนละอย่าง ก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นเราเอาความเป็นจริง นะชีวิตเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้ ว่าอยู่ไปทำไม อยู่ไปเพื่อเรียนรู้ความจริง เรียนรู้ความจริงว่าเออเราเราอยู่ไปเราจะเป็นอะไร เป็นผู้เสพสุขเสพทุกข์อยู่นี่เหรอ สุขทุกข์มันเสพแล้วมันจะต้องมีคู่อยู่นะเสพสุขเสพทุกข์ แค่ สุขทุกข์มีคู่นี่แหละเป็นคู่ที่แยกไม่ได้ คุณจะเอาอย่างเดียวไม่ได้เหมือนกระดาษแผ่นเดียวนี่คุณจะเอาหน้านี้ไม่เอาหน้านี้ ไม่ได้เรามาติดกันฉีกไม่ออกแยกไม่ได้ คุณจะเอารายละเอียดอะไรมาแยกให้เป็นแผ่นสองแผ่นเนี่ย แค่กระดาษแผ่นนี้คุณจะเอาเครื่องอะไรมาแยกให้เป็นสองแผ่นนี้ก็ไม่ได้แล้ว ยิ่งกระดาษบางอันนี้ยิ่งคุณจะไปแยกมันได้เหรอ ไม่ได้หรอก มันก็มีสองหน้าอย่างเงี้ยสุขทุกข์แยกไม่ได้ เพราะเราก็อ้าวยังไม่ได้ก็ไม่ได้ก็จะไปเอามาทำไมล่ะทั้งสุขทั้งทุกข์ก็ไม่เอามันทั้งสุขทั้งทุกข์ แล้วมันดีกว่าไหมโอ้โหดีกว่า จบ มันตัดเลย ตัดบทเลยสุขทุกข์ไม่ต้องสุขต้องทุกข์ โอ้เข้าท่าแฮะ แต่แล้วคุณก็จะเจอนิพพาน ผู้ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่มีสุขไม่มีทุกข์นี่คือฐานนิพพาน มันฐานอย่างเจโตเขาก็ทำลืมๆทำดับๆทำเพ้อๆทำ งูกินหางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เขาก็ไม่รู้อยู่นั่นเอง แต่นี่ ต้องรู้ให้ชัดเจนเลย ว่ามันไม่มีสองไม่มีแล้วอันตาของสองข้างไม่มี กลางกลางมัชฌิมามัชฌิมามัชฌิมะมัชฌิมา กลางจริงๆไม่มี สองข้างไม่มีเลยไม่มีไปไหนมาไหน มันเป็นหนึ่งจริงๆ เพราะหนึ่งจริงๆนี่แหละเราถึงจะรู้ว่าโอ้หนึ่งมันไม่มีอะไรมาปรุงแต่งด้วยนะ ถ้าหนึ่งจริงๆเนี่ยไม่ไปเกี่ยวไม่ไปข้องไม่ไปปรุงไม่ไปแต่งกับอะไรเลยเนี่ยมันก็มีแต่ความเสื่อมเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นในความหมายที่พระเจ้าท่านบอกว่าหนึ่งเกิด สองความเสื่อมสามความดับ ถ้าเกิดแล้วไม่ไปปรุงแต่งอะไรขึ้นมาอีกเลยไม่มีเจตนาอะไรไปเพิ่ม มันมีแต่จะเสื่อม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 แต่มันไม่สูญ อันนี้ก็สำคัญ เอาถ้ามันเสื่อมแล้วมันก็สูญได้เองสิ <laughs> มันไม่ฉลาดขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวมันก็ลืมเพราะกาลเวลานี่มัน มันเหมือนมันจะหมดมันไม่หมดหรอกมันมีหน้าไปด้วยอร่อยอันนี้ก็อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้ก็อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้ก็อร่อยอันนี้ คุณไม่หลอกเขาเขาก็หลอกคุณให้อร่อยต่อไปเรื่อยๆทุกวันนี้มันหยุดที่จะหลอกคนอร่อยเหรอ หลอกคนหน้าได้สรุปลงที่ภาษาของพระเจ้าคือสุภะ สุภะหน้าได้หน้ามีหน้าเป็นทั้งนั้นนะ ทั้งนั้นเลย จริงจริงๆนะถ้าคุณไปหลงหน้าได้หน้ามีหน้าเป็น ไม่จบ อะไรก็หน้าได้อะไรก็หน้ามีอะไรก็หน้าเป็นเพราะอะไรเพราะเราเลือกเป็น เลือกเอาดีๆอ่ะ แล้วดีนี่แหละไม่รู้สุดสิ้น ดีนี่แหละไม่รู้สิ้นสุดสุดสิ้น จนกระทั่งดีก็คุณไปดีคุณลืมแล้ว คุณลืมดีคู่กับชั่ว ดีคู่กับชั่ว คุณลืมชั่วไปเลยนึกว่ามันมีแต่ดีเที่ยงแท้ แต่ไม่เที่ยง เหมือนกับสุขทุกข์ไม่เที่ยงเป็นภาวะสอง ดีกับชั่วไม่เที่ยง สุขกับทุกข์ยังต้องมาเรียนรู้ แล้วยังทำให้สุขกับทุกข์นี่เที่ยงได้ว่าต้องไม่มีสุขทุกข์ด้วยนะ หรือถ้าคุณจะเรียนรู้แล้วว่าต้องไม่มีดีมีชั่ว แต่ ถ้าคุณไม่ดีไม่ชั่วคุณก็ตายสิเละเลย คุณทำชั่วคุณก็ไม่รู้คุณทำดีคุณก็ไม่รู้ไม่ได้ คุณต้องรู้ดี แล้วไม่ทำชั่วอย่างแข็งแรง สัพพปาปัสสะกรณังสุกุศลสูปสัมปทา จิตที่บริสุทธิ์สะอาดจากกิเลสนี่แหละมันจึงจะไม่โง่ ที่จะรู้อะไรดีอะไรชั่วแล้วไม่ทำชั่วทั้งปวง ทำแต่ดีถ้าจะอยู่จะมี ถ้าคุณยังมีคุณมีแต่ดี อย่าไปมีชั่วแม้นิดแม้น้อย ความชั่วแม้เล็กน้อย ไม่ทำเสียเลยดีกว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัด ไม่ทำ แล้วก็มีอำนาจทางจิตวัสวัตตีวัสวัตโตวัสวัตติโกอำนาจทางจิตที่จะไม่ทำชั่วเพราะปัญญามันเป็นตัวตัดสิน ปัญญาเป็นตัวรู้ว่า ไปทำให้มันโง่ให้มันเปื้อนทำไมเล่า ก็มันสบายแล้วรอดแล้วด้วยแล้วไปทำทำไม มันจะตัวปัญญาเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินหมดเลยเพราะฉะนั้นปัญญาตัวที่สาม สรุปลงตรงนี้ ความสงบ สองอย่าง สงบอย่างโลกุตระกับสงบอย่างโลกียะ ต่างกันอย่างสำคัญมากเห็นไหม และสงบอย่างโลกียะมีหลากหลายแต่สงบของโลกุตระมีอย่างเดียว สงบเพราะกิเลสมันดับ สนิทไม่ฟื้นอีกเลย สงบถาวร สงบนิรันดร เพราะฉะนั้น คำว่า ปัญญาข้อที่สามที่รู้จักสงบสองอย่างนี้ จึงไม่ใช่ง่ายๆจึงไม่ใช่ธรรมดา เห็นไหม ที่อาตมาอธิบายไปบ้างแล้วนี่นะ ไม่ใช่ว่ายังจะบริบูรณ์นะ ไม่ใช่ว่าบริบูรณ์แล้ว ยัง แต่อธิบายได้ประมาณนี้ พระพุทธเจ้าจึงมีหลักให้ปฏิบัติปัญญาข้อที่สี่ ปฏิบัติศีล คำว่าปฏิบัติศีลคำเดียวนี่แหละ คือจรณะสิบห้าวิชาแปดทั้งขบวน ปฏิบัติศีลนี่แหละ คือการปฏิบัติจรณะสิบห้าวิชาแปดทั้งกระบวน กระบวนธรรมหรือกระบวนการของธรรมะ พุทธคุณ ข้อนี้หนึ่งใน เก้าของพุทธเจ้า แล้วหนึ่งในเก้าของพุทธคุณข้อนี้เนี่ยเป็นข้อเนื้อแท้ของทุกคนจะเอามาปฏิบัติแล้วบรรลุได้ เป็นลำดับตั้งแต่ต้นกลางปลาย แต่ข้ออื่นนั้น เป็นข้อ
คุณ
ขั้นปลายทั้งนั้น
คุณวิเศษ
นะ พุทธคุณเก้า หนึ่งข้อคือจรณะสิบห้าวิชาแปด ส่วนอีกแปดข้อนั้น
เป็นคุณวิเศษของ
เป็น
เป็นสุดยอด
คุณวิเศษของเฉพาะพระพุทธเจ้า ทั้งแปด
ไม่มี
ไม่เกี่ยวกับคุณหรอก
ไม่มีใครไม่มีใครได้
เกี่ยวคุณก็ต้องปฏิบัติให้เป็นมีความเป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าจะเป็นได้ คุณก็จะไปเป็นตาม แต่
วิชาจรณะ
จรณะสิบห้าวิชาแปดเนี่ย คุณต้องทำก่อนคุณจะยังไงคุณก็ต้องทำ แล้วมันจะไปเป็น อีกแปดข้อนั่นเองในอนาคต แต่กว่าจะถึงนั่นนะ
และ
อีกแปดข้อไม่มีใครเทียบ นะ มีอะไรอะอรหัตโตก็ไม่ใช่อรหันต์สามัญ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างนี้เป็นต้น อรหัตโต อะไร
สัมมาสัมพุทโธ
สัมมาสัมพุทโธตรัสรู้เองโดยชอบ ตรัสรู้เองโดยชอบนี่นะขนาดอาตมาเนี่ยมีสยังอภิญญามีของตัวเองมาแล้ว และอาตมาไม่ได้หลงผิด อาตมารู้มาถึงได้มาของตนเองแต่มันไม่ใช่ของอาตมาของพระพุทธเจ้าองค์กร อาตมารับมาจากองค์กร เพราะคนงมงายจะบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของเลย เหมือนอย่างธรรมชโย ธรรมชโย เป็นต้นธาตุต้นธรรมเป็นเจ้าของใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ น่าสงสารจริงๆนะ
แล้วก็วิ วิชา
พระพุทธเจ้าแต่ละองค์เนี่ย ท่านยอมรับพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆทั้งนั้น ท่านย่อมไม่บังอาจที่จะบอกว่า ท่านเป็นพระพุทธเจ้าเพราะท่านเป็นพระพุทธเจ้าโดยไม่มีพระพุทธเจ้ามาก่อน ความรู้นี้ไม่ใช่ความรู้ของท่านทีเดียว ความรู้ของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆก่อนๆมา ซึ่งใช้สำนวนว่า ธรรมะมีอยู่แล้ว ในมหาจักรวาล ผู้ใดจะค้นพบเท่านั้น เป็นโวหารเท่านั้นเอง แล้วผู้ค้นพบผู้ใดค้นพบก่อนคนนั้นเป็นต้นธาตุต้นธรรมใช่ไหม
ครับ
ธรรมะมีอยู่แล้วในโลกผู้ใดจะพบเท่านั้นเอง ไม่เป็นของใครทุกไม่เป็นของใคร ถ้าใครพบก่อนคนนั้นก็เป็นต้นธาตุต้นธรรม พูดแบบนี้เทวนิยมก็ฮุบเลย พระเจ้าไง เป็นต้นธาตุต้นธรรม แต่ของพระเจ้านั้น เที่ยง โดยที่เรียกว่าไม่มีที่จบ แต่ของผู้นั้น ไม่เที่ยง และเที่ยง
มีที่จบ
จบอย่างเที่ยง ไม่มีที่จบ คุณจะเที่ยงแบบ พระอวโลกิเตศวรก็เอาดิ อย่างพระอวโลกิเตศวรกับพระเจ้า เอามาไขโอ้โถเวลาหมดแล้ว ฝากไว้ก่อนโอฬารงั้น